สวัสดีครับผม พาเพื่อนมาชมบรรยากาศ หาดทราย ทะเลละไมนะครับ ตรงที่เห็นคนยืนอยู่ที่ตรงเสาธง ก่อนเป็นกลางกลางหาดทรายเลยนะครับหาดทรายเป็นกลางเลยตอนนี้ทะเล กัดเซาะไปเยอะเลยครับเหลือหาดทรายเล็กนิดเดียวเดี๋ยวนี้เหลือแคบแล้ว เพราะว่า สองสามวันก่อนมีพายุฝน ทะเลคลื่นแรง ซัดหาดทรายหายไป ครับ เมื่อก่อนตรงที่ยืนอยู่ตรงนี้เป็น หาดทรายนะครับกลางกลางหาดเลย อันนี้ก็ ถูกทะเลกัดเซาะไปเยอะเลยนะครับหายไปครึ่งหนึ่งเลยครับผม หายไปครึ่งหนึ่ง ดูหาดทรายตรงนี้ก็รู้นะครับ ชายหาดหายไปครึ่งเลย น้ำกัดไปเข้าไปอยู่กลางทะเลหมดแล้ว คลื่นมา ก็ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงโน้นนะครับว่าน้ำมันกัดเซาะไปขนาดไหนอ่าก่อนใน หาดทรายตรงนี้กับตรงโน้นมันเชื่อมติดต่อกันไป จนถึงนู่นนะครับแต่เดี๋ยวนี้ถูก น้ำทะเล น้ำน้ำน้ำทะเลกัดเซาะหายไปเลย นะ ทะเลกัดเซาะหายไปเลย เห็นไหมครับ น้ำทะเลมันกัด ต่อหาดทรายหายไปเลย นะมาเชื่อมต่อกับคลองละไมตรงนี้ ตอนนี้คลองคลองละไมตรงนี้ก็ น้ำเยอะเลย นี่ครับคลองละไมน้ำเยอะเลย นะ หาดทรายเป็นเกาะใหญ่ๆอะไรมัน หายไปได้นะครับ น้ำทะเลนี้กัดเซาะไปหมดเลยหนุคลื่นมานะ แทบไม่น่าเชื่อนะครับผม คลื่น คลื่นยังแรงอยู่เลยนะ มันซัดเอาหาดทรายหายไปครึ่งเลย เออให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม หาดทรายหายไปครึ่งเลยเออ เมื่อก่อน เห็นไหมครับ คลื่นลูกโน้นลูกโน้นเมื่อก่อนนะตีนไอ้ทรายหาดอยู่ตรงโน้น <laughs> เออ สุดยอดมากเลยแค่ไม่กี่วันสี่ห้าวัน ก็ไปขนาดนี้ นะ หาดทรายหายไปครึ่งเกาะครึ่งหาด <laughs> เออ ดูคลื่นคลื่นก็ยังแรงอยู่เลยนะครับ มันซัดหาดทรายตกมาถึงแล้วยืนตรงนี้มามาถึงเลยคลื่นฟองคลื่น เออ ก็โอเคครับผมคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม